สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้ห้องเรียนภาษาไทย by ครูอ้อยนะคะเราจะมาเจอกันเรื่อง คำเชื่อมหรือคำสันธานนะคะ คำเชื่อมก็คือคำที่ทำหน้าที่เชื่อมคำกับคำนะคะหรือเชื่อมประโยคกับประโยคเชื่อมข้อความกับข้อความหรือข้อความหรือทำให้ข้อความสละสลวยขึ้นนะคะซึ่งคำเชื่อม นั้นแบ่งออกเป็น4ชนิดนะคะก็คือ 1. คำสันธานที่เชื่อมความให้เกิดความคล้อยตามกันนะคะได้แก่คำว่าและ ทั้งจุดๆและทั้ง ก็ ครั้นก็ครั้นจึงก็ดี เมื่อก็ว่าพอ จุดๆแล้วนะคะเราไปดูตัวอย่างของประโยคนะคะประโยคที่ มีคำสันธานที่เชื่อมคล้อยตามกันนะคะเช่น ประโยคที่ว่าพ่อและแม่ของผมเป็นคนใต้ พอทำการบ้านเสร็จแล้ว ฉันก็นอนจะเห็นได้ว่าประโยค เมื่อกี้นะคะทำให้เกิด ความคล้อยตามกันเมื่อเราใช้คำเชื่อมคำว่าและ หรือคำว่าแล้วเข้าไปนะคะ ทีนี้เรามาดูชนิดที่2กันชนิดที่2ของคำเชื่อมก็นะคะก็คือคำสันธานที่เชื่อมให้เกิดความขัดแย้งนะคะ เช่นคำว่าแต่แต่ว่าคำว่ากว่าก็ หรือถึงก็เป็นต้นนะคะเราไปดูตัวอย่างของประโยคนะคะ ฉันต้องการพูดกับเขาแต่เขาไม่ยอมพูดกับฉันเห็นไหมคะคำว่าแต่ทำให้เกิดความขัดแย้งกันกว่าเราจะเรียนจบเพื่อนๆก็ทำงานหมดแล้วซึ่ง ทำให้เห็น ความขัดแย้งนะคะเป็นคำเชื่อมที่ทำให้เกิดความขัดแย้งกัน ชนิดที่3นะคะชนิดที่3ก็คือคำสันธานที่เชื่อมข้อความให้เลือกนะคะให้เลือกได้แก่คำว่าหรือหรือไม่ไม่ ก็ หรือไม่ก็ไม่เช่นนั้นมิฉะนั้นก็นะคะเป็นต้นนะคะเช่นประโยคในประโยคที่ว่านักเรียนชอบเรียนวิชาคณิตศาสตร์หรือภาษาไทยเห็นไหมคะ คำว่าหรือที่ใช้เชื่อมแสดงให้เห็น ว่าเรา ชอบวิชาอะไรนะคะซึ่งให้เลือกนั่นเองนะคะเธอคงไปซื้อของ หรือไม่ก็ไปดูหนัง เห็นไหมคะให้เห็นประโยคที่ชัดเจนว่าเขาไปทำ อะไรหรืออย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ชนิดที่4ก็คือคำสันธานที่ใช้เชื่อมความที่เป็นเหตุเป็นผลกันนะคะได้แก่คำว่าเพราะเพราะว่าฉะนั้นจึงดังนั้นเพราะ เหตุเพราะเหตุว่าเพราะฉะนั้นจึงเป็นต้นนะคะเช่นประโยคที่ว่านักเรียนมาโรงเรียนสายเพราะฝนตกหนัก เพราะวาสนาไม่ออกกำลังกายเธอจึงอ้วนมากเห็นไหมคะทำให้ เห็นว่าเขามาโรงเรียนสายเพราะอะไรเป็นเหตุเป็นผลกันนะคะทำไมเขาจึงอ้วนเพราะว่าเขาไม่ออกกำลังกายเห็นไหมคะ ทีนี้เราไปดูหน้าที่ของคำเชื่อมหรือคำสันธานนะคะ คือ หน้าที่ที่หนึ่งก็คือเชื่อมประโยคกับประโยคนะคะเช่นเขามีเงินมากแต่เขาก็หาความสุขไม่ได้แม่ทำงานหนักเพื่อส่งเสียให้ลูกๆได้เรียนหนังสือฉันอยากได้รองเท้าที่ราคาถูกและใช้งานได้นาน สองเชื่อมคำกับคำหรือกลุ่มคำนะคะ สามเชื่อมข้อความกับข้อความนะคะ ทีนี้เราไปดู แบบฝึกหัดท้ายบทเรียนนะคะให้นักเรียนนำคำเชื่อม หรือคำสันธานไปเติมในประโยคให้ได้ใจความสมบูรณ์นะคะที่ครูกำหนดให้เสร็จแล้วให้นักเรียนถ่ายรูปส่งครูด้วยนะคะ เดี๋ยวชั่วโมงนี้เราก็เจอกันเพียงแค่นี้สวัสดีค่ะ